ฮึมฮึมฮึม ไอ้เออตอนนี้ฉันเบื่อแล้วเหรอเนี่ยรู้ไหม ทุกอย่างอ่านหนังสือถอหนังสือทุกเล่ม ในเกมแพ้และแพ้บ้าง บอกกูกันเลยนะว่าช่อง จี เอ็น นี่มันดีจริงๆ แต่ ฉัน เดาเธอนะ อยากไปหมด เอา โลกนี้มันไม่เหมือนกันโลกนี้น่ะ ฆ่าหรือถูกฆ่า <laughs> เพราะอย่างนั้นเราอย่าทุกพวกเราฆ่าพวกเดียวกันเอง โอ้ดังนั้น โอ้ชิบหายแล้วกู ไม่ไม่ไม่พูดต่อสิพูดต่อ ไม่เกรงใจ ไอ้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 หยุดเลยนะมึงอย่ามาแตะต้องกูแบบนี้นะกูไม่เคยทำมึงอย่างนั้นเลยนะและไม่มีปัญหาเหรอ มันก็จะแตะต้องได้อย่างกูเลยไอ้ อ้า อ้า ไม่ไม่ เฮ้ย เฮ้ยเธอนั่นยุ่งอะไรอยู่อะไรเธอรอมุกตลกของฉันอยู่ใช่ไหมล่ะฮ่าเฮ้ย โอ้ฉันเป็นคำถามนายจำน้องชายของนายได้ไหม เออน้องอะไรนะ น้องชาย น้องชายแสนดี ว้าย วัด น้องชายแสนโง่ของนายโอ้จะให้ฉันเสียเวลาคำถามโอ้ยเฮียตามไม่ทัน แล้วช่วงเวลาที่แย่ที่สุดไหม อืมโอเค และ นี้ฉันก็จะฆ่าแกทิ้งซะ อืม ลองเพลง วัด ไง แกกล้าได้ยังไง ฮ่าคิดหน้า เมื่อ นี่ <laughs> นี่เอ้ยอ้า อ้า อ่า เอ้ยโอเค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  ฮ่าดูหน้าของเธอสิ โอ้อืมหน้าตาไม่ใช้ได้เลยฮึ ฮึงามมากนะนี่นี่ ฮ่าฮ่ามึงอย่าวางเธอว่ากูยังไม่ตายด้วยแบบ อ้าเจ็บปวด อ้าย
It's a beautiful day outside.
โอ้ งอมาเออ
오늘 우리 반에 전학생 올 거야. 어, 들어와.
เอ้ยเอ้ย อ่า
On days like this,
เอออย่างเธอเนี่ย
kids like you, wait,
โอ้แป๊บนะ
should be
ไปลงควรไปเผานรกซะนี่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 อ้าวเฮ้ย มึงก็ไม่ได้เดียกกูดอก
Now it's time for
โอ้เอาอย่างนั้นก็ได้นะเวลา หุบปาก
What?
โอ้อะไรเธอไม่ใช่คนเดียวที่สามารถหลบได้นะนี่
This is what you wanted, right?
<laughs>
You just wanted to have your
พอพัน นี่
You don't know how is it
รู้สึกหรอก นี่นี่
knowing that one day
ไปเรื่อยๆช้ำๆซากๆนะ และว่าอ้อม มึงอยากตามกูมาเอง โอ้ยฉันยอมแพ้กับกับพยายามออกนานมานานแล้ว เนอะ อ้าวโอ้ฉันรู้แล้วว่านายทำไมแบบนี้ทำไมโอเคกูเริ่มจะรำคาญดี ดี
Even if we do,
เอาละฉันอยากทำแบบนี้กับนายต่อไปละ
without any
ไว้เจอกันปีหน้านะเออได้โปรเออดีดีดี
I can't give it all.
เออ
Everything gets
เออแล้วก็
Or maybe I can't because
จะว่ามันก็แปลกๆนะนะ
I know.
แต่ก็นี่
All I know is
โอเค แค่รู้สึกแย่แล้วเตือนหน่อยอธิบายทำไม โอ้ยอ้า
That being said, wait, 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 wait.
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ก่อนนะพวกเดี๋ยวข้ามแป๊บ อ้าวฉันอยากจะให้นายดูอะไรนั่นนี่ นี่
But that's ridiculous.
แต่ไร้สาระใช่ไหมล่ะ ไอ้
You are the type of
เดี๋ยวเรียนพึ่งพอใจ อืม อ้า เพราะเธอรู้ไหม เริ่มเหนื่อยแล้วนะ และ และโจมตีฉัน ฉันใช้ท่าไม่ตาย โอเคแสดงให้เห็น เออ เราต้องรอดไปจากสิ่งนี้ ดานแซนดัน นี่นี่นี่ เอ้ยเอ้ยอ้าวโอ้ยเลยโอ้ยเฮียอ้า โอ้โว้โว้ อ้า โอ้ไม่ได้แดกกูหรอกอ่ะ โอ้ fuck you โอ้ เกือบตาย ว้า ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูรอดแล้วอ่าใครทุบกูอ่ะ อ่า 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 อ้า เฮ้ยเฮ้ย
Well,
โอ้โอ้เอาละ
it's time for my special attack.
ถึง ทำไม่ตายของฉันแล้ว
Yep,
ใช่
it's nothing.
งั้น
That means
อืม ความหมายว่ามันจะทำให้เธอตลอดไป
it's not gonna be your turn ever. So, we're going to be here until the end of time.
แล้ว เวลาจะจบ ไม่ ไม่ ไม่
Nope, you can't attack me.
แย่หน่อยนะ
It's not your turn.
โอเค ฉันจะ
Yeah,
ใช่เลยเธอควรจะขอหนับไปก่อน
better do nothing.
อืม เดินย่อง ย่องหน่อย ย่องหน่อย ขอ ขอย่องหน่อยสิ นี่ อ้าวเจ้าโง่อะ อะฮ่าฮ่า อ้า โอ้ย
So,
เออ
I guess that's it, huh?
โอ้ย โอ้จบแล้วสินะ
Just
แต่แค่
don't say I didn't warn you.
อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ
Well, I'm going to grill this.
โอเค จะไปร้านบิ๊กช็อปหน่อย โอ้ย
Uh,
เออ เอ้ยไปไปร้านนายต้องการอะไรไหม
Papyrus,
นายต้องการอะไรไหม
do you want anything?
<laughs> นี่จัดหนึ่ง
How curious.
โอ้ช่างเป็นวันที่สดใสเหลือเกิน เอ้ย
You must be the one that flew.
นี่เธอ เจ้าดอกมะ <laughs> เห็นไหมเห็นจะไม่เคยทรยศเธอเลยนะ ฉันแค่แกล้งเฉยๆฉันคือเพื่อนรักของนาย ฉันมีประโยชน์นะ ฉันสามารถช่วยเธอ ฉันสามารถ ฉัน ฉันอย่าฆ่าฉันเลยนะ อี ดี ดี ตาย เอ้ย สวัสดี
I'm
ฉันชื่อว่าคาร่า อ้า ขอบคุณนะ พลังปลุก เออวิญญาณมนุษย์ พลังแห่งปัจจุบัน
Mine, but
อืมอืมอ้า อ้าไปก่อนขอโทษไปไปเอ้ไปก่อน อืม
Now,
เอาละ
now we have
ตอนนี้พวกเราสมบูรณ์แล้ว
There is nothing left for us
อืมหลงเหลือ
Erase this pointless world.
โลกจุดหมายไปต่อดีกว่า คุณจะเลือกอะไร ให้เวลาสิบนาทีแล้วกูก็จะจบคลิป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้านิด อย่าลืมไปคอมเมนต์นะ ว่าจะเลือกซ้ายหรือขวา กด ไปไหลไอ้ ทุ นี่ต่อไป จะเสือก แล้วคนบางมันก็รออยู่
Right.
ถูกต้อง
Great partner.
เธอ คู่หู
Together forever.
เราคงจะรอดไปใช่ไหม กาลา พอละ เออ เกิดขึ้นวะ ฆ่าแม่งเลย ทุเรศ ขอจบคลิปก่อนแล้วกัน ใครที่ชอบกดไลค์อย่าเอ้ย กูลืมคำเตือน โอเค ทุกคนอาจจะเห็นแล้วคำเตือนมันเป็นแบบนี้ไปละ